สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเก็บบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ รอบสายๆนะคะ ในวันที่ สิบเก้า นะคะทุกคน สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
กัมพูชา ถ้าลุงตู่ได้เป็น องค์รัฐบาล มันไม่ใช่มันเป็นนี้
ทุกคนเราอยู่ในตลาดนะคะ ช่วงสายๆในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ก็แม่สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินตลาดรอบสายค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสมาเดินรอบสายกัน ก็จะมีอาหารผลไม้เสื้อผ้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้มี มีเห็ดมาหรือเปล่าค่ะ ฝั่งโน้นนะคะพี่ ไปดูกันค่ะ นะคะ โอ้ แฟงน่ารักมากเลยทุกคน ฟักแฟง น่ากินมากเลย โอเคนะคะทุกคน เราก็อยู่ ตลาดผัก นะคะ ข้าวสวยๆนะคะทุกคนสิบบาทนะคะ
อันนี้ร้อยสามสิบ
อาหาร
เป็นถุงอย่างนี้ห้าสิบบาท สวยเลยค่ะ อันนี้สับน่องสับปีกสับหมกนะคะ
สิบบาทนะคะทุกคน สวยๆเลย มะนาวค่ะทุกคนมะนาวแป้นน้ำเยอะ เนี่ยมะนาวนะคะ พริกบ้าน กองอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน ของตลาดนะคะ มีถูกมีแพงนะคะเป็น เป็นบางรายการนะคะทุกคน เนี่ย มีเห็ดมาหรือเปล่า วันนี้นะคะ ไม่มีเห็ดมาด้วย ไม่มีค่ะทุกคนไม่เห็น นะคะ ขนมสิบบาทค่ะทุกคน เห็ดมาเหรอคะ โอ้เหรอคะวันนี้ไม่มีเห็ดเหรอคะทุกคนตลาดก็จะมีประมาณนี้นะคะ นะคะบรรยากาศตลาด วันที่สิบเก้านะทุกคน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดก็ประมาณนี้นะคะ ตลาดเงียบเลย วันนี้ของน้อยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นะคะ ก็จะมี ประมาณนี้นะคะในรอบวันที่สิบเก้านะคะ มีร้านยำ แล้วก็โรตีไส้ทะลัก
เอายำแหนม
มาดูยำนะทุกคน <laughs> ตลาดเงียบเนาะยายวันนี้ ขี้เงียบกันละ บ่มีเห็ดมาเลยบ่น่ะ
ฮะ
บ่เห็นเห็ดไข่เห็ดหยังมาเลยบ่
บ่มีค่ะมื้อนี้บ่มี
บ่ ดูไม่มีเลย อืมถ้ามีมีแต่เช้าเนาะ นะคะอันนี้ก็มา ฮะ <laughs> เขาถ่ายช่องเขาดังเนาะถ่ายในเฟซเนาะอันหนึ่งถ่ายในลง YouTube คนละแพลตฟอร์มกัน <laughs>
เล่นหนักนะ
อืม อืม นี่ค่ะน้องเขาทำยำนะคะทุกคน ชุดละห้าสิบบาทนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะผ่านไปผ่านมาก็มาเลือกซื้อยำกันได้นะทุกคนก็จะมียำ ยำ หนังหมูข้าวทอดนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะ นะทุกคน นะคะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นโตเกียวไส้ทะลักนะคะอยู่ตรงจุดนี้ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะวันนี้ก็จะมีเห็นร้านอยู่หย่อมๆอยู่ตรงแถวนี้นะคะทุกคนเราสายๆไม่มีเห็นมาบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะอยู่ เงียบๆนะคะทุกคนนะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะมาก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะอยู่ตลาดสุรินทร์ก็จะได้เห็นยำอยู่ตรงจุดนี้ นะคะทุกคนแล้วก็ก็จะมี เอ่อ ขนมโตเกียวไส้ทะลักนะคะ นะคะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะแล้วก็หวังว่าที่ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้สาระน่ารู้และความเพลิดเพลินจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ